ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ จี จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม Free Fire นะครับผมก็ผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆผมก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูประมาณนี้นะครับผม สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ไม่มีเกมอะไรมาแบบเล่นครับผมผมก็เลย Free Fire นะ ก็เลยไปเล่น Free Fire ว่าจะเล่นในโหมดจัดอันดับนะครับผม ก็เกมนี้ผมก็แบบ ก็ยังเล่นอยู่นะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็บางครั้งก็ถ้าไม่มีเกมอะไรเล่นก็กลับมาเล่นนะครับผมก็ไป ก็ผมแบบ ตอนนี้ไต่ rank มาอยู่ใน rank เอ่อ rank อะไรวะ โกแล้วนะครับผมใช่ไหม ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับผม rank โก ก็เดี๋ยวผมจะมาไต่ rank โหมดจัดอันดับนะครับผม ไปเราไปเล่นกันเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับผมสู่สมรภูมิเอาตัวตาย เอ้ย ไม่ใช่ เอาตัวรอด ตายอย่างมีสเต็ป เอ้ย ไม่ใช่ สู้อย่างมีสไตล์ <laughs> ตายอย่างมีสเต็ปนะครับ โอเค จะลงตรงไหนดี รู้สึกว่ามี map ใหม่เข้ามานะ ก็มันน่าจะนานแล้วนะ map ทำมาก็ดูดีนะ ตอนนี้ผมก็โดดลงมาแล้วนะ กลางร่มเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูคลิปก็ผมมีช่องหนึ่งจะมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมหรือแนะนำนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือช่องเพื่อนผมนะครับผมช่องชื่อประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปเขาด้วยนะครับผมคลิปเขาจะเป็นแนวตั้งนะครับผมก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะเออแล้วช่องนี้ก็เป็นช่องของเพื่อนผมนะ แต่แต่ไม่ใช่เพื่อนคนที่เล่น Call of Duty Mobile กับผมนะครับผม
จงเจ็บปวดทรมานเขาบอกจ้าแล้วไม่รู้
คนนี้เป็นคนละคนกับคนที่เล่น Call of Duty เป็นเพื่อนผมนะ ไม่ใช่นะ คนนี้เป็นคนละคนนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูคลิปต่อเลยครับ ลงเมืองไหนดีนะรู้สึกว่าผมจะพกสิ่งอำนวยความสะดวกมาด้วยนะครับผม ตอนนี้เจอศัตรูสองคนอยู่ด้านขวาผม ด้านหน้าก็มี ด้านหน้ามีรถกระบะ เอ้ย มีคน มีคน เมื่อกี้มีคนยิงปืนนะครับ ผมจะไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วกัน โอเค มีอะไรบ้างในของ โอเค ตรงนี้มีเกาะครับ โอเค รู้สึกว่ามีของเยอะเนี่ย ผมฟาร์มหลัง ผมฟาร์มหลังเดียวก็แบบอาวุธครบครันแล้ว โอเค มีอะไรบ้าง เอาลูกซองมาหน่อยดีกว่าครับ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเจอคน เมื่อกี้เขายิงมาหาผมหรือเปล่า ผมเองก็ไม่อยากสู้กับเขาด้วยนะ เพราะผมแบบ เล่นไม่ค่อยเก่งไง เมื่อกี้มันยิงมาจากทางไหนเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว แตก <laughs> เป็นไงล่ะ ล่างหัวคมคม เป็นไงนะผู้ชมเมื่อกี้ล่างหัวคมคม ว้า เมื่อกี้เขาคงจะมาซื้อของกันท่านผู้ชม ที่ที่หลังดูก่อนนะ ถ้าถ้าจะซื้ออ่ะ ผมผมจ้องจะเล่นคุณ <laughs> ร้อยหลังอย่างนี้ <laughs> โอเค ฟาร์มของก่อนท่านผู้ชม เยอะเยอะ รู้สึกว่า สนามบาสเยอะอยู่ สนามบาสเหรอ นี่มันสนามมวยด้วยวะ สนามมวยท่านผู้ชม ไม่ไม่ใช่บาสนะ อุ้ย เยอะเยอะเยอะของเยอะเลย ของเยอะเลย โอเค ผมจะเอากระเป๋าอะท่านผู้ชม เนี่ย นี่ เอายาไปครับ ไปด้วย เฮ้ย ใคร ใครยิง ใครยิง เจอแล้ว ปุ้ง อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าเขาจะยืนเอ๋ออะไรท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นายจะไปไหนนะ เฮ้ย เอ้ย ไม่ เขาถูกยิง เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ลากหัวคมๆ เป็นไงล่ะ เจอไปลากหัว โอเค เออ อันนี้ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชั่น Mac นะครับผม ไม่ใช่เวอร์ชั่นปกตินะ คือ ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชัน Mac และท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมเล่นในเวอร์ชัน Mac แล้วมันลากหัวง่ายนะครับผม คือผมไปปรับ ลูกกระสุนแบบให้ให้มันเป็นเวอร์ชันปกติไงครับ เนี่ยนะ กระสุนเวอร์ชันปกติมันจะแบนๆนะครับ ไม่เหมือนเวอร์ชัน Mac นะที่มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบ ก้อนๆนะครับผมก้อนๆเป็นลูกกระสุนใหญ่ๆอ่ะเออ คือปรับแบบปกติมันมันจะลากหัวได้ดีกว่าเวอร์ชัน Max นะครับผมเวอร์ชัน Max นี้ผมไปฝึกมาแล้ว ลากหัวยากมากเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นเวอร์ชัน Max แบบลากหัวง่ายๆก็ปรับลูกกระสุนให้มันแบบนั้นนะครับผม ปรับลูกกระสุนแบบ ปกติอ่ะมันน่าจะง้างหัว ได้ง่าย ซึ่งมีคนอยู่ด้านหน้าเราครับผม ด้วยความที่ผมห้าวผมก็จะไปบุกกับเขา ด้านหน้ามีตัวหนึ่ง ด้านหน้ามีตัวหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว รู้สึกว่าเน็ตเขาจะปิงนะท่านผู้ชม เน็ตปิงนะท่านผู้ชมเน็ตเขาน่าจะปิงนะเนี่ย โอเคมีของอะไรบ้างเฮ้ย เยอะเนี่ยเราเนี่ยเก็บเก็บอะเก็บอะไรไว้บ้างเนี่ย เยอะเลย จังหวะนี้ด้านหน้าเจอรถตุกๆนะครับ โอเค รู้สึกบ้า ผมอยู่โล่งมากนะตอนนี้ผมควรจะหาบ้านนะครับผม แต่อยู่ที่โล่งคงจะไม่เป็นไรนะครับเพราะผมมีไอวอล ผ่าน ไหนวะ ไป เฮ้ยมีมีคนตั้งไอวอล จริงด้วย ดูท่าน่าจะไม่ใช่บอทนะท่านผู้ชม นี่มันคนนี่บอ เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวใช่ใช่ตัวตัวตัวนี้ท่านผู้ชมตัวนี้ เอาน้อยหนาไปกิน งง ครับผมพยายามลากหัวเขา มีไอ้บออยู่ ตามกันเลย เฮ้ยมันจะหนีอะ เฮ้ย เลือดมันเยอะจังเนี่ย อุ้ยเจ็บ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  ตอนนี้ผมเจ็บมากท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันจะเล่นอย่างนี้กับผมอะ เจ็บ อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง แตก
Kill.
วิ่งเลย วิ่งโอ้ โอ้เจ็บจะปวดพันยา พันยาก่อนใจเย็นๆไอ้หนู วิ่งวิ่งเลือดลดอ้อชีวิต เจ็บปวดทรมานโอเครอดรอด เจอคนด้านหน้า ผมควรบวกกับเขาไหม บวกได้เพราะเพราะเรามันห้าวครับท่านผู้ชม เราไม่สนใจใครเราห้าว ชาร์จเลยผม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 ไม่ผมไม่กลัว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อู้บ้านอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย อยู่นู่นอยู่นู่นเจอตัวหนึ่ง กระโดดลงไปจังหวะนี้วิ่งตามเขาไปสิจะรออะไรไรหนู ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยวงบีบโอ้ คุณอยู่ขวามือ เอายิงไม่โดนเขาย่อทำไม เฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ ผมจะแตกเอา เฮ้ยอุ้ย ตั้งไว้นะระเบิดนะระเบิดนะ เอา โดนวงบีบตาย โอ้ชีวิต วู้ แรงก็เพิ่มอยู่นะท่านผู้ชม top สิบเลยนั่นนี่เจ๋งสุดๆชุดไม่อยู่ ว้าว Amazing สุดๆครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มา มาแล้ว เล่นอีกตาหนึ่งนะผมไม่งั้นคลิปมันจะสั้นไปนะ เพราะสัปดาห์ก่อนผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะ คือบอดีผมมีการบ้านนะท่านผู้ชมผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ การบ้านใช่ ก็ผมไม่บอกแล้วกันว่าการบ้านอะไรครับผม แต่ขอบอกวิชาได้นะครับ การบ้านวิชาคอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์อะไร โอเค ลงเลย ว้าวภาษาอังกฤษซึ่งผมแปลไม่ได้อ่านอังกฤษไม่ออก โอเค คนลงตรงนั้นนะ เห็นไหม รู้สึกว่าเขาจะลงตรงนี้ด้วยนะ เอาสักหน่อยแล้วกันด้วยความที่ผมห้าวนะ ผมจะไปบวกกับเขาเลย เฮ้ยตรงตรงตรงนี้ไม่กล่องเลยด้วย เจอกล่อง เฮ้ยปืน อู้ Amazing sometime สุดๆ โอ้ จังหวะนี้เขาเปิดศึกกันแล้วท่านผู้ชม ปืนดีนะ มีอะไรวะขี่ไอบอ นี่ครับท่านผู้ชมกระทะผีสิงรุ่นสังภเวสีซีเรียลนะฮะ เมื่อกี้เห็นยิงกันอยู่ผมต้องระวังนะไม่งั้นเขาอาจจะหลอยหลังผมก็ได้ โอ้ยยาเพียบเลย เฮ้ย ละหัว ละหัวไม่ได้ โอเคลากตัวเอาลากหัวไม่ได้ลากตัวเอา <laughs> อะไรนะเมื่อกี้ลากหัวไม่ได้ โอเค นี่นายมีของอะไรบ้างอย่างนั้นหรือ มี มีอะไรบ้างเนี่ย แค่นี้ ทำไมนายมีของน้อยเหลือเกิน โอ้โหฟาร์มแค่สองหลังผมก็อิ่มแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอรถได้เวลาเงียนๆแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยมันผมเห็นหัวคนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หัวคน ไปเงียนๆเลยท่านผู้ชม เงียนๆก็พี่น้อง โอ้เป็นไงล่ะเงียนแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ย บังอาจยิงรถฉัน อุ้ยเจ็บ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 ตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอสิไอ้หนูฉันเจ็บ เจ็บเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ มันมาจากตรงนั้นน่ะหลังเก่า เมื่อกี้เหมือนใช้ปืนสกาด้วยนะ ไปละ อุ้ยเมื่อกี้โคตรเจ็บอ่ะ ไอ้บอมีไม่ดิ เฮ้ยยาดียาดี มันมาจากไหนเนี่ย ผมไม่ไปบวกกับเขาแล้วกันนะรู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวตึงด้วย ตรงนี้มีของเฮ้ยเจอเจอเจอ เมื่อกี้เจอคนนะ ปืนลั่นอีก กี้เจอคนลงมาจากภูเขาอะ เฮ้ย โหลากหัวคมคม หัวหัวแตก
Kill.
หัวแตก แตกไปดิ หัวแตก มาแอบไปตรงนี้ มาแอบไปตรงนี้ เราต้องเอาขนมไปให้เขากิน กระดิ่งกิ่งกิ่ง ตุ้ม ชาร์จเลยไหม ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เราควรเล่นอย่างมีสเต็ปเจ็บอย่างมีสไตล์ มานี่มา เฮ้ย แตก
Triple kill.
หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ รู้สึกว่าฝั่งนั้นยิงกันอยู่อันนี้ปืนอะไร เอ็ม ยี่สิบสี่ เห็นเห็นใน Call of Duty ก็มีนะเออเออท่านผู้ชมผมเห็น Call of Duty ภาคใหม่ใช่ไหมมันมานะสามภาค ผมรู้ผม ผมเคยเล่น Call of Duty Warzone สองเนี่ยนะท่านผู้ชม คือผมแบบ เกมนี้ผมรักมากนะท่านผู้ชมผมได้เล่นครั้งแรกน้ำตาจะไหลเลย โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัดเกม Call of Duty Warzone สองให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ คือพอดีผมไม่มีคอมนะผมใช้คอมพี่ชายผมเล่นนะครับผม นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมเล่นให้ดูนะครับว่าฝีมือผมจะไก่เก่งแค่ไหนนะไก่เก่งคืออะไรผมไม่รู้นะครับผม แต่ผมก็เก่งอยู่นะ เล่นครั้งแรกก็ ยิงแบบวิ่งงงๆไปให้เขายิงตายนะครับ ก็เล่นมาสักพักก็เริ่มเล่นเป็นแล้วล่ะก็เก่งแล้วนะครับ เฮ้ย คนคนคน
Quadra kill.
ลากหัวไปดิ เจอเมื่อกี้เจอคนอีกคนนึง มันเข้ามันเข้าไปในบ้าน เนี่ย เมื่อกี้เหมือนเจอคน มันเล่นอะไรของมันเนี่ย เอ้ย หายไปไสบ่อย ไปแล้วนะ มันหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้ ผมเจอคนแถวๆนี้นะหายไปไหนเนี่ย โอเคหายของจริงนะท่านผู้ชม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เราเจ็บ บังอาจมาทำนัด จี จี ศูนย์ศูนย์เก้า คนดัง มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านคนได้อย่างไรหรือ เฮ้ย ออกมาดิออกมาดิแน่จริงออกมาดิออกมาดิ แงบ แงบ แงบแตก
Dominating.
พุ่งทะลุเข้าหน้าต่างบ้านแล้วก็ไปปั๊มยาก่อนเดี๋ยวตาย บังอาจมาสู้กับนัด จี จี ศูนย์ศูนย์เก้า อย่างนั้นดูดิ โอเค เข้าวงก่อน มีแค่นี้แหละนะของ วงบีบมาเรื่อยๆเลย เออแมปสวยใช้ได้นะท่านผู้ชม จี เอ็ม ทำแมปดีนะใช่แบบนี้บ้างเลย อืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ดานาดานาบล็อกบล็อกบล็อกแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ผม ผมมีเกาะสามนะผมเอาเกาะสามออกทำไมเนี่ย อะไรวะอ๋อ airdrop โดน เฮ้ย เมื่อกี้ airdrop ทับรถท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ย มันมันมีด้วยเหรอ จังหวะนี้ขอขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านก่อน ตั้งกับดักไปตรงนี้ เพราะว่าจะดักยิงคนนะ รู้สึกว่าวงมันจะบีบมาตรงเราพอดีครับผม อ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะตำแหน่งผิดพลาดมันคืออีหยัง ผมไม่รู้นะ โห ท่าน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 ผู้ชมดูหน้าผมดิ ว้าวหน้าโหหล่อเท่เป็นไงล่ะเลโก้หล่อเท่เดี๋ยวใครยิง บางอาจมารบกวนสมาธิของข้าอย่างนั้นหรือ อย่างนี้ ต้องโดนทำโทษเมื่อกี้เจอใครอยู่ตรงนั้น หรือเปล่า วงบีมาตรงไหน เฮ้ยตรงเราพอดีโชคดีนะ มีคนยิงมาตรงนั้นน่ะ ผมแคมป์อยู่ในบ้านแล้วกัน ดีที่ผมแบบติดระเบิดไว้ตรงนี้ไง ตั้งระเบิดไว้ ศัตรูมาเหยียบก็นั่นแหละครับ ผมมีปืนโหดซะด้วยเนี่ย เฮ้ย แอกเป็นไงล่ะ ลากหัวคมคม เออพูดนี่ผมปรับแบบ ปรับแบบก็ กระสุนแบบเวอร์ชั่นปกติแล้วมันแบบดูลากหัวได้ง่ายขึ้นนะ ผมปรับลูกกระสุนแบบเวอร์ชั่น max มันลากหัวยากมาก อันนี้ปรับแบบปกติมันได้ง่ายขึ้นนะ ผมปรับแค่ลูกกระสุนนะ เป็นเวอร์ชั่นธรรมดาแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นเวอร์ชัน max หมดเลย การ reload ก็เวอร์ชัน max นะครับผม เจอคนมาจากฝั่งนู้น เฮ้ย ผมเสียเปรียบเนี่ย วงบีบมาตรงไหนเนี่ย เอาผม ผมลงดีกว่า
Rampage.
เหลือหนึ่งคน อยู่นั้น มาดี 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 ไอ้ชาย มาดี มาดี ผมปั๊มยาให้เต็มก่อนดีกว่า มาดี มาดี อยากมาดีหนู มาดี โอ้ย ลน ผมไม่มีไอวอลอะ เจอ โอ้ยเกม เกม เกม เดี๋ยว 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 อ่า แก เออ เออ โอ้ โกรธแค้น โอ้ เมื่อกี้เกือบได้ที่หนึ่งแล้วท่านผู้ชม ถ้าเกมมันไม่แหลกนะ เมื่อกี้เกมแหลกนะครับ ทำ ทำให้ผมนั้นเสียสมาธิในการเล่นนะครับผม ก็แรงก็เพิ่มมาบวก สี่สิบเจ็ด นะ โอ้ ได้ความจริงเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้ว มึง ตื่นเต้นจังเลย โอเค ถ้างั้นต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ